เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
Number 19. A defibrillator provides an electric shock to a heart to restore its normal rhythm. The energy to do this is 125 joules at a steady voltage of 500 volts for a time of 10 milliseconds. What is the current during this process? A. 2.5 milliampere B. 25 milliampere C. 2.5 ampere D. 25 ampere E. 6,250 ampere F. 6,250 กิโลแอมแปร์ แอมแปร์นะครับ <coughs> A defibrillator นะครับ Provide an electric shock. Defibrillator เนี่ย เป็นชื่อของเครื่องมือนะครับ เป็นเครื่องกระตุกหัวใจ คือเป็นเครื่องที่ให้กำเนิดไฟฟ้ากระแสตรง แล้วก็ผ่านกระแสไฟฟ้านั้นเนี่ยไปที่หัวใจนะครับ เครื่องกระตุกหัวใจ Provide an electric shock สร้างหรือให้การกระตุ้นทางไฟฟ้าต่อหัวใจ to restore its normal rhythm เพื่อ Restore คืออะไร Restore นะครับ ก็คือ การฟื้นฟู ซ่อมแซมนะครับ เพื่อฟื้นฟู จังหวะ ปกติของมัน The energy to do this is 125 joule พลังงานที่ใช้ทำสิ่งนี้คือ 125 จูล At a steady voltage steady ก็คือคล้ายๆกับการมั่นคงแน่วแน่นะครับ ก็คือพลังงานที่ใช้ทำสิ่งนี้คือ 125 จูล ที่ voltage คงที่ voltage เนี่ยคือปกติเราก็พูดกันว่า volt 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 ใช่ไหมครับ แต่ volt จริงๆแล้วเนี่ยก็คือแรงดันไฟฟ้านะครับ หรือความต่างศักย์คือที่ความต่างศักย์คงที่ที่ 500 โวลต์นะครับ for a time of 10 millisecond เป็นเวลา 10 มิลลิวินาทีนะครับ What is the current during this process? กระแสไฟฟ้า ขณะทำกระบวนการนี้เป็นเท่าไหร่ ก็นะครับ สถานการณ์คือ มันมีเครื่องกระตุกหัวใจ ซึ่งเครื่องกระตุกหัวใจเนี่ยจะสร้างหรือว่าให้การกระตุ้นทางไฟฟ้าต่อหัวใจ เพื่อฟื้นฟู คือพอหัวใจเต้นผิดปกติ หรือว่า ผิดจังหวะอะไรเงี้ยนะครับ ไฟฟ้าเนี่ยสามารถเข้าไปทำการกระตุ้นเพื่อให้หัวใจเนี่ยกลับสู่จังหวะปกติได้ ซึ่งพลังงานนะครับที่ใช้ทำการกระตุกหัวใจเนี่ยอยู่ที่ 125 จูล ที่ความต่างศักย์คงที่ 500 โวลต์ โดยใช้เวลา 10 มิลลิวินาที โจทย์อยากทราบว่ากระแสไฟฟ้าขณะทำกระบวนการนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ สิ่งที่เราจะใช้ ก็คือ W เท่ากับ PT เท่ากับ IVT นะครับ W คือ work คืองานที่ทำได้ P คือกำลัง I ก็กระแสไฟฟ้านะครับ current ส่วน V ก็ voltage เราก็ใส่เข้าไปในสมการนะครับ งานที่ได้คือเท่าไหร่ คือ 125 จูล เท่ากับ เนื่องจากว่าโจทย์เนี่ยไม่ได้ให้กำลังมานะครับ เราก็ใช้ โวลต์นะครับ โจทย์ให้โวลต์มา ก็ได้เป็น I คูณกับ 500 คูณกับเวลาที่ใช้คือ 10 มิลลิวินาที ซึ่ง 10 มิลลิวินาทีเนี่ย มิลลิคือ 10 กำลังลบ 3 ใช่ไหมครับ ก็ได้เป็นแบบนี้ ฉะนั้นเนี่ยจึงได้ว่า 125 เท่ากับ I คูณด้วย 5 คูณ 10 กำลัง 3 คูณ 10 กำลังลบ 3 เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงได้ว่า I จะมีค่าเท่ากับ 25 หน่วยเป็นอะไร ก็เนื่องจากว่าเราใช้ SI มาตลอดนะครับ จูล โวลต์ แล้วก็วินาที ฉะนั้นหน่วย SI ของ I ก็คือแอมแปร์นะครับ ก็ตอบข้อ D นั่นเอง ข้อนี้ก็เป็นข้อที่ค่อนข้างง่ายนะครับ แค่ใช้ความรู้ในเรื่องของ พลังงานทางไฟฟ้านะครับว่า W เท่ากับ PT เท่ากับ IVT นะครับ เราขยายตรงนี้ต่อนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่า V เนี่ยเท่ากับ IR ใช่ไหมครับ ถ้าเราขยายตรงนี้ต่อเนี่ย ก็จะได้ว่าเท่ากับ I กำลัง2 RT นะครับ แล้วก็เนื่องจากว่า I เนี่ยเท่ากับ V ส่วน R จึงสามารถขยายต่อว่าได้ว่าเป็น V กำลัง2 T ส่วน R ได้ด้วยนะครับ แล้วก็จุดอีกจุดที่ต้องระวังก็คือเรื่องของหน่วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำเมื่อกี้ได้ 25 แล้วเรามาตอบ 25 มิลลิแอมแปร์เนี่ยก็จะผิดนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับข้อ 19 ตอบข้อ D ครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ดูความรู้เหนื่อยๆ มากินไอติมลิ้นจี่ สดชื่นจังเลย